แล้วหลังจากที่ลิซ่าไปปรากฏตัวที่ Met Gala เนี่ยมูลค่าของ LV เนี่ยจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่าครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเข้าสู่ LisaWay นะครับ ก็เจอกับแอดอีกแล้วนะฮะ วันนี้เรามาว่ากันด้วยเรื่องของมูลค่าของ LV กันหน่อยนะฮะ อยากรู้ว่า LV เนี่ยที่มีมูลค่าสูงปี๊ดๆอยู่แล้วเนี่ย หลังจากที่ลิซ่าไปปรากฏตัวเนี่ยจะช่วยเพิ่มอะไรให้กับเขาบ้างนะครับ มาเรามาเล่าสู่กันฟังดีกว่านะครับผมเรามาเริ่มด้วยอิทธิพลของลิซ่ากันก่อนดีไหมฮะ อิทธิพลระดับโลกนั่นเองนะฮะ แน่นอนว่าลิซ่าเป็นหนึ่งในศิลปินที่มีอิทธิพลมากที่สุดในโลกก็ว่าได้นะฮะ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในคนที่แบบกระฉ่อนสุดๆอะเพราะว่าลิซ่าเนี่ยผู้ติดตามบน IG ก็หลักร้อยล้านใช่ไหมครับ แล้วก็มีฐานแฟนคลับทั่วโลกด้วยไม่ว่าจะเป็นเอเชียยุโรปอเมริกานะฮะ เรียกได้ว่าแน่นๆ จุกๆ แบบนี้ฮะ และแน่นอนน้องเป็นเขาเรียกว่า global brand ของทางด้านหลุยด้วยใช่ไหมครับ ซึ่งหมายความว่าการที่น้องปรากฏตัวใน Met Gala เนี่ยสะท้อนการสื่อสารเชิงกลยุทธ์ระดับสูงของแบรนด์เลยทีเดียวนะฮะ และอีกหนึ่งอย่างนะครับ เมื่อมีคนดังระดับลิซ่าเนี่ยสวมชุดของแบรนด์ในงานระดับโลกแบบนี้ มันจะเกิดเขาเรียกว่า media value ฮะมูลค่าทางสื่อนั่นเอง สูงมากครับ เพราะว่ามันกระตุ้นให้คนพูดถึงแล้วก็ค้นหาแบรนด์มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะอ่ะอันนี้เป็น part ของลิซ่าครับ อันนี้เป็น part ของ Met Gala กันบ้างฮะ Met Gala เนี่ยต้องบอกว่าเป็นงาน PR ที่คุ้มค่าที่สุดในปีฮะ Met Gala ไม่ใช่แค่งานแฟชั่นทั่วไปนะฮะ แต่ถ้าให้เปรียบเนี่ย Met Gala มันคือเหมือนกับ Super Bowl แห่งวงการแฟชั่นนั่นเองนะฮะ คนทั่วโลกจับตามองนะฮะ ถ้าพูดถึง Super Bowl หลายๆคนน่าจะแบบ โอ้โห สเกลมันใหญ่มากใช่ไหมฮะ ก็นี่แหละ Met Gala ก็คือร่าง Super Bowl แฟชั่นอะไรแบบนั้นใช่ไหมฮะ ซึ่งแน่นอนลิซ่าเนี่ยอยู่ในเขาเรียกว่า list ที่คนพูดถึงมากที่สุดนะฮะ ซึ่งครั้งนี้ก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันนะฮะ คือแต่ละครั้งที่มีงานพวกนี้มันจะมี list รายชื่อของดาราศิลปินที่ถูกคนพูดถึงเยอะๆนะฮะ ถูกจัดอันดับขึ้นมาอะไรแบบนั้นใช่ไหม ซึ่งครั้งนี้ลิซ่าก็ไวรัลสุดๆฮะ พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยลิซ่าจะช่วยสร้างซอฟต์พาวเวอร์ให้กับแบรนด์ LV มากยิ่งขึ้นนั่นเองฮะ และที่สำคัญนะฮะ ซึ่งต้องบอกว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เรามองข้ามไปไม่ได้นะฮะ การถูกพูดถึงและการได้รับการยอมรับจากวัยรุ่น gen ใหม่อะไรแบบนี้นะฮะ เพราะว่าวัยรุ่น gen ใหม่เนี่ย Gen Z เนี่ยก็เรียกได้ว่ามีผลต่อแบรนด์มากๆครับ เพราะว่าพวกเขาเหล่านี้นี่แหละจะเป็นคนเขาเรียกว่ากำลังซื้อถัดไปอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะอ่ะทีนี้เรามาว่ากันต่อในส่วนของ LV กันดีกว่าครับ ผลกระทบต่อมูลค่าของ LV นั่นเองฮะ คือต้องบอกก่อนนะครับ แม้ว่า LV เนี่ยจะเป็นแบรนด์ที่อยู่ในระดับเขาเรียกว่าบนสุดของตลาดอยู่แล้วครับ แต่ว่ากระแสจากลิซ่าเนี่ยช่วยให้แบรนด์เนี่ยเข้าถึงตลาดได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองฮะ ลองนึกภาพดูนะครับ อยู่สูงสุดอยู่ top สุดก็จริง แต่ว่าบางพื้นที่อาจจะยังเขาเรียกว่าไม่ flow เท่าไหร่นะฮะ ซึ่งลิซ่าเนี่ยสามารถดึงให้เขาเข้ามาได้แบบ flow สุดๆเลย โดยเฉพาะกลุ่มเขาเรียกว่าสินค้าหรูในจีน ในไทย ในเกาหลีอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ เพราะว่า base แฟนคลับของน้องอยู่แถวนี้ก็เยอะ ก็สามารถทำให้หลุยเนี่ยเข้าถึงผู้คนที่แอดพูดไปในประเทศต่างๆ ได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แต่แน่นอนนะครับว่าเอฟเฟกของลิซ่าเนี่ยการปรากฏตัวใน Met Gala เนี่ยอาจจะไม่ได้ทำให้มูลค่าทางการตลาดของ LV กระโดดขึ้นไปในทันทีนะฮะแต่ว่ามันจะคือเอฟเฟกระยะยาวนั่นเองนะฮะเพราะว่าลิซ่าเนี่ยเข้าไปเขาเรียกว่าช่วยเสริมในส่วนของภาพลักษณ์นะฮะให้มันดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็จะมีผลกระตุ้นในระยะยาวนะฮะเพราะฉะนั้นงานนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้โดดทันทีแต่ระยะยาวเนี่ยเห็นผลแน่นอนนะครับอ่ะก็ถ้าให้สรุปกันแบบง่ายๆเลยนะครับว่าการที่ลิซ่าไป Met Gala เนี่ยมีแนวโน้มจะเพิ่มมูลค่าทางการตลาดให้กับลุยวิตตองหรือเปล่านะฮะก็ต้องบอกเลยว่ามีแน่นอนนะครับหนึ่งเลยคือ Media Value ฮะมูลค่าทางสื่อฮะเพิ่มแบบเยอะมากๆเลยนะครับเพิ่มแบบสุดๆเลยแล้วก็การเข้าถึงคนรุ่นใหม่เอ่ยการกระตุ้นเขาเรียกว่ายอดขายของ LV ในระยะยาวเอ่ยเรียกได้ว่าโอ้โหเอฟเฟกมาแบบจุกๆนะฮะงานนี้ LV รับไปเต็มๆนะฮะบอกเลยว่าคุ้มค่าทุกบาททุกกระตังที่จ้างน้องนะฮะเรียกได้ว่าทำให้แบรนด์วัยรุ่นขึ้นด้วยไม่ดูแบบว่าเหมือนมีอายุเหมือนสมัยก่อนและแบรนด์ดูวัยรุ่นดูแพงดูหรูแล้วก็ดูเข้าถึงคนรุ่นใหม่ด้วยเรียกได้ว่าเป็นการทำการตลาดที่ยอดเยี่ยมเลยฮะที่ส่งลิซ่าไป Super Bowl อันนี้นะฮะ Super Bowl ในโลกแฟชั่น Met Gala นั่นเองครับอ่ะเจอกับแอดประมาณนี้เดี๋ยวเจอกับแอดใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจ้าทุกคน